สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ แอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะ ฟังสคริปต์ก่อนนะคะก่อนจะไปชมลาวพัฒนานะคะงวดวันที่6นะคะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อนำเสนอตัวเลขไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันสูตรมาจากสถิติและความน่าจะเป็นเพื่อซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลลาวนะคะท่านผู้ชมแนวทางลาวนะคะคำเตือนแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ ผู้ใด เลขบ่เข้านะคะท่านผู้ชมค่ะ มีแต่ศูนย์กับศูนย์นะคะ แอดมินย้อนหลังไป9งวด นับจากวันที่16นะคะ6พฤษภาลงมานี่8งวด0 0มา6งวด บ่มาแค่2งวดนะคะท่านผู้ชม0ติดตลอดนะคะ ไปไล่ย้อนหลังน้ำเบิ่งกันเลยนะคะท่านผู้ชมว่าศูนย์ยังมามากกระดอกกระเดียดเนาะ ผลที่ออกนะคะ ก็ขอโทษขออภัยเด้อนะคะท่านผู้ชมค่ะ สูตรหวยกับบ่เขานะคะเซียนใบกับบ่เขาโทษแทนเซียนใบนำนะคะท่านผู้ชมบางคนก็เห็นเลขแล้วเขาก็อยากไป ก็อยากมีโชคมีลาภกันนะคะท่านผู้ชมแต่บ่เขา เลขมันมาศูนย์นะคะ9งวด2งวดที่บ่มาคือ996กับ757นะคะนอกนั้นศูนย์หมดนะคะท่านผู้ชม งวดนี้จะมีศูนย์หรือจะมีอย่างนะคะก็ไปตามต่อนะคะตรงกับวันจันทร์นะคะท่านผู้ชมค่ะ สุดคำนวณหวยกับมีเขามีหลุดนะคะท่านผู้ชมขอตรวจขออภัยกันละกันนะคะ แอดมินกับเฮ็ด สุดฝีมือต่อแอดมินมีสูตรใหม่มาฝากเพราะว่าชุดตรงบ่เขานะคะแอดมินโอ้ชุดตรงบ่เขาแอดมินก็จะเปลี่ยนสูตรใหม่นะคะแต่ว่าแอดมินก็ ย้อนหลัง คิดว่าทบทวนมาอย่างดีนะคะเป็นสูตร เดี๋ยวเฮ็ดสูตรให้เบิ่งก่อนค่ะมีคนมักจับเลขวินนำกันนะคะท่านผู้ชม มีแต่ศูนย์กับศูนย์30อันนี้เลขวินนะคะอันนี้สูตร เลขล่างนะ เลขหน้าเลขล่างนะคะ4มาหลายแต่บัดทีนี้ อันนี้เป็นชุด ตรงนะคะเอดมินไปเอาสูตรใหม่มาทำนะคะท่านผู้ชมเพื่ออาจจะ1 2 3 4 2 3 4 5อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภก็ได้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าชุดตรง ชุดเก่าเนี่ยมันว่าเข้าชุดตรงแอดมินก็ได้มาเปลี่ยนเป็นสูตรใหม่นะคะเอามาเป็นชุดตรงนะคะเพราะว่าสูตรนี้เข้าตลอด แล้วก็ท่านผู้ชมจับ4เสียจับ4 5เอา4 5ก็มาหลายเนาะสิบ่4 4ซะบ่นะท่านผู้ชมนะคะ จะลองเบิ่งกับสูตรไหลเวียนแอดมินว่ามันจะเข้ากันบ่นะคะเอาสูตรนี้มาใส่ก่อนนะคะ ก็ไปพิจารณาใจต่อมือดีก่อนนะคะท่านผู้ชม แนวทางลาวพัฒนางวดวันที่6นะคะ แอดมินก็จะจับไปที่ 44 นะคะ เข้าเด้องวดนี้เลย 44 มีอยู่4คู่นะคะท่านผู้ชมค่ะ มีชุดตรงมีอยู่4คู่แอดมินเปลี่ยนสูตรใหม่เนี่ยนะคะ อาจจะเข้าก็ได้นะคะท่านผู้ชม 44 แล้วก็4มันยังมาหลายนะคะก็2 3จับมานี่ก็2 3 2 4 2นะคะ3 2นี่นะคะ สูตรใหม่ มันสูตรใหม่นะคะสูตรเก่าแต่ว่าไปทบทวนย้อนหลัง ประมาณ10งวดนะคะว่ามันมาหรือบ่เขานะคะถ้าเขาดีนะคะสูตรนี้ แอดมินก็ทบทวนบัดคืนเหมือนนี้ท่านผู้ชมเทื่อสิได้นะคะก็ว่าอยากให้เลขอยากให้ท่านผู้ชมนี้นะ เลขดินนะคะ4นะคะกับ32อันนี้ชุดตรงนะคะ อันนี้สูตรดั้งเดิม สูตรเดิม สูตรนี้ก็ ลองมองนะคะเพื่อจะเข้าดีแต่ว่านี่ กลับมาที่สูตร ไหลเวียนนะคะท่านผู้ชมค่ะสูตรนี้ก็มา4เอา4 4คือมาดูค่ะ เป็นชุดตรงว่าเขาแอดมิน จับสูตรใหม่เลยนะคะจะเฮ็ดสูตรให้เบิ่งพร้อมนะคะท่านผู้ชม ถ้าเกิดผู้ใดบ่ชื่นชอบก็เอาไปจับเป็นเลขวินนะคะเนี่ยเลขวิน บางทีก็จะมา04แบบนี้ก็ได้นะคะ62โอ้ยเลข6เด้อท่านผู้ชม เลข62นะคะ เลข4มาชนกันก็สูตรนี้แท้บัดนี้ ที่ว่า44ใช่ป่ะนะคะ นี่นะคะเด็กเด่นที่สุดตัดหาเลขเด่นก่อน มี4มี3มี6นะคะ จับเชื่อมโยงใส่กันได้คือสูตรเก่านะคะอันนี้สูตรเก่า กระเด็นสุดๆก็มี5มี6มี4มี3นะคะเลขออกวันจันทร์4จะ4แลนนะคะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่างวดที่แล้วก็6กับ4กับ3แลนสำหรับวันศุกร์ งวดนี้ นะคะคุณผู้ชม เด่นสุดๆนะคะมี4นะคะ โอ้มี5มี4เลขวินเนียนวินกับเขา งวดที่แล้ว เอาตัวอย่างมาให้เบิ่งก่อนนะคะ ตัวอย่างนี่บ่เขานะคะท่านผู้ชม4 4แอดมินจับพอถึงนะคะ41เนาะออก41นะคะท่านผู้ชม4กับมาอยู่แต่ว่าจับพอถึงนะคะ ได้แค่43 44 47เด่น6รอง4นะคะ งวดนี้นะคะมันก็เลข4มา แต่ว่าบางทีอาจจะมาเก่าก็ได้เด้เก่าคือไปบ่ถึงเนาะตามสูตรเท่ากันนะคะท่านผู้ชม6ตามสูตรก่อนนะคะ แปลกๆดีนะคะเลขงวดนี้ยังศูนย์มากๆกระดอกกระเดือดเถอะเนาะโอ้ยท่านผู้ชมค่ะ เอาไปรับชมเป็นแนวทางก่อนเด้อท่านผู้ชมบางเทื่อสูตรแอดมินบ่เข้างวดนี้เข้า3ตัวก็ได้นะคะ เพราะว่างวดที่แล้วหลุดเพิ่งจะหลุดไปเข้ามา3งวด3งวดติดนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็ มาหลุด แล้วก็สิมาเข้านะคะท่านผู้ชม แต่ว่าสูตรนี้ได้44ได้ สูตรดั้งเดิมนะคะสูตรเก่าก็คือมาเข้า44นะคะเอา44อีกนะคะท่านผู้ชม44อันนี้ชุดเต็มนะคะ ชุดเต็ม มาเข้า44นะประเทศนี้44 ยื่นจับมานี่นะคะ43 61ยัง4บ่คือบริจับ46 46 46นะคะแล้วก็ จับมา53 53เอมินจับมา04นะคะ04 65 65นี่นะคะ เลขเด่นสุดๆสำหรับงวดวันที่6นะคะ เดือนทับ6/65นะคะ ผู้ที่เข้ามารับชมนะคะก็ไปพิจารณาเบิ่งก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะเด่นสุดๆนี่ก็คือเลขวินนะคะ ผู้ใดชื่นชอบลองจับเลขวินก็ ลองเบิ่งนะคะอันนี้ก็สูตรดั้งเดิมก็เป็นแอดมินจะว่าเป็นสูตรตรงที่จริงสูตรตรงก็จะเป็น05624431นะคะแต่มาชนกับสูตรเก่า งวดนี้ศูนย์จะมาอีกบ่เนาะมากระดอกกระเดียแต่ศูนย์ก็สิบ่04เด้อบ่ นะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้เลขเด่นสุดๆนะคะสำหรับ งวดนี้นะคะเอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนนะคะท่านผู้ชมกับพี่ซีซีนะคะ บางคนบอกว่าคือบ่วงกลมเอาแอดข่อยมองบ่เห็นนะคะท่านผู้ชมแอดมินก็เลยจะวงกลม มีอยู่43เด่นสุดๆคือ44นะคะท่านผู้ชม44ส่วนที่เหลือนี่ก็ไปพิจารณาเบิ่งก่อนนะคะ43บ่นี่อาจจะมากก็ได้เพราะว่า44อ้าวมากเลข44ได้กว่านี่644นะคะท่านผู้ชม เลข3ตัวนะคะ แอดมินจะจับ3ตัวให้ก่อน จับใส่มองไหนล่ะบัดนี้3ตัว3ตัวมีอยู่1 6 5 504นะคะ504เด่นสุดๆคือ644เนี่ยคือเลข3ตัวนะคะ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะงวดต่อไปนะคะท่านผู้ชม ก็เป็นกำลังใจให้ FC นะคะท่านผู้ชมค่ะแอดมินเรียกว่าเขาก็ ผู้ใดซื้อบ่ถือแอดมินก็ดีก็ บ่อันนี้นำเนาะท่านผู้ชมค่ะก็เป็นแนวทางเด้อนะคะ ดูต่อสูตรหวยก็มีเขามีหลุดนะคะงวดนี้ วิ่ง 4นะคะรูด 4ไปโหลด 4เริ่มสิมาแล้วนะคะ วิ่งรูด 4นะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือเป็นแนวทางนะคะ เด่นสุดๆดีนะคะเงินเต็มกระเป๋าอ่ำต่ำโหลดตัวนี้ละแอดมินมั่นใจค่ะงวดนี้44ฟาดโหลดนะคะท่านผู้ชมค่ะ ผู้ใดเข้ารับชมนะคะ ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะให้แอดมินเพื่อเป็นกำลังใจนำเด้อนะคะท่านผู้ชมค่ะ44นะคะท่านผู้ชมงวดนี้ เลขสีมาเบิ้ลเพราะว่าแอดมินเดี๋ยวให้เว้าต่อกันนะคะท่านผู้ชมก็ได้เว้าแล้ว เวลาแอดมินแค่ทำสูตรนี่ ตอนใดนะคะค่าเลขมาเบิ้ล งวดก่อนมันมาเก่าๆมันก็มาออก00งวดมาออก00มันมาออกเก่าๆนะคะท่านผู้ชมนี่สังเกตตรงนี้ เลขวินแอดมินนี่ค่ะมาเขาเนี่ย เลขเบิ้ลนะคะทั้งสีเบิ้ลอีหยังนะคะท่านผู้ชม คันบ่เบิ้ล44กับสีเบิ้ล เบิ้ล33ไปสั่นนะคะ ประมาณนี้นะคะเลขเบิ้ล เฮ็ดเลขเบิ้ลไว้ก่อนเลขเบิ้ลนี่ก็มี44 33นี่นะคะคันเกิดจะเบิ้ลเด้อนะคะท่านผู้ชม นะคะทีไทยก็สวัสดีค่ะนะคะแคปหน้าจอไปเด้อนะคะท่านผู้ชมค่ะ1 2 3 4 5นะคะ เด่นสุดๆนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ชนกันก็สูตรเดิม44 สวัสดีค่ะ